ถ้าคุณกำลังมองหา VPN ที่เชื่อถือได้และไม่ตัดมุม ProtonVPN คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างจริงจัง และตอนนี้มีข้อเสนอพิเศษแบบจำกัดเวลา ลดสูงสุดถึง 64%เริ่มต้นเพียงประมาณ 3.59 ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้น คุณจะประหยัดได้ประมาณ 154 ดอลลาร์ รวมถึงรับประกันคืนเงินภายใน 30 วันอีกด้วย นี่คือวิธีรับข้อเสนอนี้ คลิกลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายด้านล่างนี้เลย มันจะพาคุณไปยังหน้าส่วนลดอย่างเป็นทางการของ ProtonVPN โดยส่วนลดจะถูกใช้ให้อัตโนมัติ ไม่ต้องใช้รหัสโปรโมชั่นหรือขั้นตอนเพิ่มเติม เมื่อไปถึงแล้วให้เลือกแพ็กเกจที่เหมาะกับความต้องการของคุณ การสมัครสมาชิกแบบระยะยาวจะได้รับส่วนลดสูงสุด แต่ทุกแพ็กเกจจะได้รับการเข้ารหัสเต็มรูปแบบ และมีระยะเวลาคืนเงิน 30 วัน คุณจึงสามารถทดลองใช้ได้โดยไม่มีความเสี่ยงเลย ถัดไปให้สร้างบัญชี Proton หรือเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ใหม่ อย่าลืมเช็คอีเมลของคุณด้วย ProtonVPN จะส่งอีเมลยืนยันไปให้คุณ คลิกลิงก์ที่ส่งไปยังอีเมลของคุณ ตั้งรหัสผ่านและบัญชีของคุณก็พร้อมใช้งานทันที ตอนนี้ให้ดาวน์โหลดแอป ProtonVPN สำหรับแพลตฟอร์มของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac OS iOS Android หรือ Linux เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เปิดแอป ล็อกอินแล้วคลิกเชื่อมต่อได้เลย ภายในไม่กี่วินาที ทราฟฟิกอินเทอร์เน็ตของคุณจะถูกเข้ารหัสและส่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่ปลอดภัย แต่ละแพ็กเกจรองรับอุปกรณ์ได้สูงสุดถึง 10 เครื่อง ดังนั้นแค่บัญชีเดียวก็ปกป้องทุกอุปกรณ์ที่คุณใช้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แล็ปท็อป แท็บเล็ต และอื่น ๆ ภายในแอป คุณจะพบกับฟีเจอร์ Net Shield ที่ช่วยบล็อกโฆษณา ตัวติดตาม และมัลแวร์ก่อนที่มันจะโหลด VPN Accelerator ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่อระยะไกล ให้สตรีมหรือท่องเว็บได้ลื่นไหลยิ่งขึ้น และ Secure Core ที่จะส่งทราฟฟิกของคุณผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่เน้นความเป็นส่วนตัวหลายชั้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ ProtonVPN แตกต่างอย่างแท้จริง ProtonVPN ตั้งอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายความเป็นส่วนตัวที่เข้มงวดที่สุดในโลก พวกเขายึดนโยบายไม่บันทึกข้อมูลการใช้งานอย่างเคร่งครัด และทุกแอปเป็น Open Source พร้อมผ่านการตรวจสอบโดยอิสระ มอบความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือในระดับที่ VPN ส่วนใหญ่ไม่สามารถเทียบได้ ดังนั้น ถ้าคุณต้องการความเป็นส่วนตัวที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่แค่สัญญา และอยากได้ดีลที่ดีที่สุดในตอนนี้ ให้คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนี้เลย การตั้งค่าใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และเมื่อคุณกดเชื่อมต่อ ข้อมูลของคุณก็จะได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ รักษาความเป็นส่วนตัว รักษาความปลอดภัย แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ